สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะ ก็นั่งดูน้ำในบ่อปลานะคะ สวัสดีค่ะ คุณเก๋ ขอบคุณมากเลยค่ะ มาดูน้ำในบ่อปลากันค่ะ จะได้เย็นๆสดชื่น วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย วันนี้คุณเก๋ทำอะไรทานคะ กับข้าวน่าทานมากเลย บรรยากาศบ้านคุณเก๋ดีมากเลยค่ะ ใกล้ริมน้ำ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วงสงกรานต์นี้ก็บรรยากาศก็เริ่มร้อนขึ้นมากๆเลย สวัสดีค่ะ ครัวแม่บุ๋มนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คุณเก๋บอกยังไม่ได้ทำเลยจะไปต่างจังหวัด อ๋อ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณเก๋ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลย ช่วงนี้ก็บริษัทน่าจะเริ่มเริ่มทยอยหยุดแล้ว แต่วันนี้น่าจะยัง รถก็น่าจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดินทางปลอดภัยนะคะ ครัวแม่บุ๋มทำอะไรทานคะวันนี้ ทานข้าวกันหรือยังคะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยทานอะไรก็ไม่ค่อยจะไอ้นี่เลยส่วนมากจะต้องเป็นน้ำเนาะทานน้ำทานน้ำก็จะสดชื่นดี หาน้ำทานทั้งวัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ครัวแม่บุ๋มคุณเก๋ ตอนนี้กำลังใกล้จะครบแล้วค่ะเหลืออีกร้อยกว่าชั่วโมงนะคะ ก็เลยไลฟ์ช่วยนิดนึงค่ะ ปกติก็ไม่ค่อยถนัด ไม่ค่อยถนัดเรื่องเรื่องไลฟ์เพราะว่ามันจะต้องเออชวนคุยแล้วก็พูดไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ใช่เลยค่ะ คุณแม่บุ๋มบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรค่ะ อากาศร้อนมากๆ ใช่ค่ะชลบุรีก็ร้อนมากเลย เพราะว่ามันรู้สึกแบบมันอบอ้าวมากช่วงนี้ แต่ว่าช่วงกลางคืนก็จะเย็นหน่อย แต่ตอนเช้ามาเนี่ยก็อากาศเริ่มแบบร้อนแต่เช้าเลย แต่ก็ยังดีที่มีลมหน่อยค่ะ ก็ยังก็ยังชั่ว สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ช่วงนี้ก็ใกล้หยุดสงกรานต์แล้ว สงกรานต์น่าจะต้องไปทำบุญสักหน่อย ใครไปเที่ยวสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ก็เอ่อรถน่าจะเยอะค่ะช่วงสงกรานต์เนี่ย จากที่เดินทางกลับบ้านใช้เวลาสักสองสามชั่วโมงก็ถ้าไปช่วงรถติดก็อาจจะเป็นห้าหกชั่วโมงได้เลย นั่งดูน้ำค่ะ ก็ดูน้ำดูปลาก็ทำให้รู้สึกเย็นๆดีหน่อยค่ะ ถ้ามองไปทางแดดเนี่ยก็โอ้โหแบบร้อนมาก อากาศร้อน ช่วงนี้ต้องหาพื้นที่เย็นๆพักผ่อน ถ้าเปิดแอร์ก็ต้องบวกพัดลมไปด้วยเลย แต่ก็ค่าไฟก็จะแบบขึ้นสูงมาก เปิดเป็นระยะระยะ พอให้ฮิวใจ ครัวแม่บุ๋มนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะแวะไปนะคะ คุณแม่บุ๋มเกษียณแล้วค่อยค่อยทำไปใช่ไหมคะ ตอนที่คนอื่นไม่ไป อ๋อ เกษียณแล้วค่อยๆไป ตอนที่คนอื่นไม่ไปหมายถึงสงกรานต์เนาะ ใช่ค่ะ ถ้าเดินทางช่วงที่คนไปเยอะเนี่ยแบบ ค่อนข้างจะทุกอย่างต้องแย่งกันหมดเลยทั้งถนนทั้งอาหาร ทั้งห้องน้ำ ซึ่งค่อนข้างจะแออัดนิดนึงค่ะ แล้วก็อาจจะแบบ ช่วงร้อนๆด้วยอาจจะแบบโอ้ค่อนข้างหงุดหงิด heat stroke ได้เลย สวัสดีค่ะ คุณแอนโหคุณแอนอุตส่าห์แวะมา ยังไม่ได้แวะไปบ้านคุณแอนเลยวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ วันนี้คุณแอนทำอะไรทานเอ่ย เดี๋ยวจะแวะไปนะคะ น้องบิ๊กโบ สวัสดีค่ะ น้องบิ๊กโบน่ารักมากเลย แวะมาทุกช่องเลยน้องบิ๊กโบน่ารักสุดๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะแวะไปบ้างนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามา คุณแอนก็สวัสดีทักทายแม่บุ๋มนะคะ ปอปลาใช่ค่ะ มันไม่ใช่ปลาสวยงามมันเป็นปลา เอ่อ ตรงนี้เลี้ยงเสือพ่นน้ำค่ะปลาเสือพ่นน้ำแล้วก็เป็นปลาแม่น้ำที่แบบว่า รู้สึกว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เห็นก็เช่น ปลากดอะไรอย่างเงี้ยค่ะปลากดปลาแม่น้ำธรรมดาแต่แบบเหมือนกับเราจะ ไม่ค่อยได้เจอในธรรมชาติบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้มาก็เอามาเลี้ยงค่ะ คุณแอนบอกว่าวันนี้ วันนี้ได้น้ำพริกกะปิกับไข่ดาว โอ้ อร่อยเข้ากันเลย ถ้ามีแคบหมูด้วยจะดีมากเลยค่ะน้องแอน มันจะแซ่บเพิ่มอีก แต่ไม่เป็นไรแค่ไข่ดาวก็โอเคแล้ว คุณแอนก็สวัสดีคุณโบนะคะ แล้วก็ เอ่อ คุณแอนบอกคุณโบน่ารักจริงๆค่ะ ใช่ๆคุณโบน่ารักไปให้ทุกช่องเลย อยากไปช่องไหนก็เห็นแต่คุณโบ <laughs> ใช่ๆคุณโบวิ่งให้เพื่อนทุกคนเลยน่ารักมาก ส่วนมากวันนี้ วันนี้พี่ก็เหมือนว่าช่วงนี้จะยุ่งมากเลยเกี่ยวกับ เตรียมของขายของ มันจะหยุดสงกรานต์ค่ะ ก็เลยแบบว่ามีเวลาไปทักน้อยหน่อย น้องวิโบบอกว่าเห็นปลาเสือพ่นน้ำแล้ว ค่ะใช่ปลาเสือพ่นน้ำเนี่ยจะยิงแมลงเป็นอาหารนะคะ แล้วก็ถ้าเราเผลอๆแล้วมันเห็นแมลงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะจะยิงแมลงให้ตกมาแล้วก็เป็นอาหาร ค่ะช่วงร้อนๆนี้ เห็นน้ำแล้วก็คือสดชื่นขึ้นค่ะ น้องพี่โบบอกว่าขาเลาะจ้ะพี่แอนน้องพี่โบน่ารักมาก อันนี้คือปลาเสือแม่น้ำใช่ค่ะ อันนี้เป็นปลาเสือที่อยู่ในบ่อเป็นปลาเสือนครสวรรค์ค่ะ มาจากนครสวรรค์เขาเรียกเสือนครสวรรค์ลายจะสวยจะมีเสือบางปะกงเสือนครสวรรค์ คุณแม่บุญบอกน่ารักมาก แล้วก็ เอ่อทักทายกันนะคะ คุณแอน คุณเก๋ แล้วก็คุณบิ๊กโบ คุณเก๋ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนค่อยๆไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมน้ำติดรถไปด้วย จะได้ชุ่มฉ่ำหน่อยเวลาบางทีไม่อยากจะแวะข้างทางเนาะเดินทางมันร้อนมากช่วงนี้ อากาศแบบร้อนรุนแรงปีนี้น่าจะเหมือนกับร้อนกว่าทุกๆปีเลยค่ะ คุณแอนบอกว่าขอให้ช่วงสงกรานต์ขายดีนะคะเร็วๆปังๆโอ้สงกรานต์น่าจะปิดร้านค่ะเพราะว่าคนจะมาแบบวันไหลอะค่ะวันไหลวันไหลก็คือออกไปไหนไม่ได้เลยจะต้องถ้าอยู่บ้านก็คือต้องเตรียมอาหารกักตุนไว้เลยเพราะว่าในซอยอะจะมีวันไหล แล้วแต่ว่าสนุกมากนะคะเหมือนกับพัทยาค่ะแต่อันนี้ในซอยก็จะอยู่ในเครือสหพัฒน์ก็เขาจะแจ้งมาในกลุ่มอีกทีว่าไหลวันไหนนะคะแต่คือประมาณตั้งแต่บ่ายสามถึงเที่ยงคืนบางทียังไม่เลิกเลยก็คือเล่นกันแบบหนาแน่นมากถ้าอยู่บ้านก็คือจะต้องแบบเสียงเครื่องเสียงนี่กระหึ่มมากนอนกันไม่ต้องหลับต้องมาเล่นกับเขาเลยค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำแล้วสดชื่นจริงๆขอบคุณค่ะคุณแอนขอบคุณมากเลยค่ะนี้สิบนาทีแล้วนะคะก็ขอรบกวนเวลาเพื่อนๆแค่นี้นะคะขอบคุณคุณเก๋คุณแอนกินอะไรดีนะคะแล้วก็น้องบิ๊กโบแล้วก็คุณแม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะคุณแม่บุ๋มนะคะขอบคุณมากเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับตามแวะไปหานะคะขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะสะสมเวลาไว้ค่ะเพราะว่าเหลืออีกน่าจะเป็นร้อยยี่สิบเอ็ดชั่วโมงซึ่งมันยาวนานมากเลยพยายามทำคลิปรบกวนเพื่อนๆมากเลยขอทำคลิปทุกวันเลยตาลายเลยมากช่วงนี้แล้วก็อาจจะมีขอไลฟ์บ้างขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอให้ทุกบ้านมีแต่ความสุขเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะ